ปัทโท อันว่าเหตุฮ้ายหนตายอันใดหนึ่ง ก็อย่าได้เกิดมีในเฮือนของท่าน อันหนึ่งวัตถุเข้าของเครื่องบริโภคที่ได้สะสมมาเป็นหาดแล้ว อันใดอันหนึ่งก็ดี อย่าได้บกเป็นหาด อย่าได้ขาดเป็นวังสังเถิด อันว่าดอยคำสูงและแปดศอกก็เกิดมีในกำลังเฮือนแห่งสาเวสเศรษฐีก็มีโดยประการสันใด อันว่าเงินและคำของเสาภูและดอยก็จงบังเกิดมีแก่ท่านโดยประการสันใด อันว่าเงินและคำของเสาภูและดอยก็จงบังเกิดมีแก่ท่านโดยประการสันนั้นเถิด คือว่าอย่าได้เสี้ยงไปหมดไปก็ข้าแน่ อีกประการหนึ่ง กหาปณานิ อันว่ากหาปณานิคือเงินคำแก้วแหวนทั้งหลายก็จงตกลงมาคะเลในเหย้าเฮือนหอโฮงแห่งพญามันทตุราชโดยประการสันใด อันว่าวัตถุเข้าของกองเงินกองคำและแก้วแหวนทั้งหลายก็จงตกลงมาในเหย้าเฮือนของท่านโดยประการสันนั้นเถิด อันว่าความกังวลหนตายเป็นต้นว่าความบ่สำบายเดือดร้อนร้อนใจเจ็บใจทุกข์โศกไหม้หมองใจ เข้าของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดี ก็อย่าได้เสี้ยงไปหมดไปแก่ท่านเถิด สัพพธนานิ อันว่าทรัพย์สมบัติเข้าของทั้งมวลก็จงตกลงในเฮือนแห่งปุณณาสเศรษฐี และมีด้วยประการสันใด อันว่าทรัพย์สมบัติเข้าของเหล่านั้นก็จงตกลงมาคะเลในเฮือนของท่านโดยประการสันนั้นเถิด กับทั้งความกังวลหนตายเป็นต้นว่าความบ่สำบายเดือดร้อนร้อนใจเจ็บทุกข์โศกไหม้หมองใจฮ้องไห้ต่างๆ ก็อย่าได้เกิดมีแก่ท่านเถิด อีกประการหนึ่ง อันว่าเข้าของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดี คือว่าเงินคำแก้วแหวนเสื้อผ้าอาภรณ์และข้าวน้ำโภชนะอาหาร อาหารก็อย่าได้เสี้ยงไปหมดไปแก่ท่านแล อันว่าผลแก้วเจ็ดประการก็จงตกลงมาในข่วงบุปผาสาสาวังหลวงแห่งพญาเวสสันดร ปางเป็นเมื่อฤๅษีตนที่ได้เสด็จจากป่าไม้เข้ามาเมือง วันนั้นก็มีด้วยประการสันใด อันว่าผลแก้วเจ็ดประ